เฮ้ยโยสวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วผมกับรายการกินตรังนะครับผมวันนี้เนี่ยคือเนื่องจากเราเนี่ยกินของคาวมาเยอะแล้วก็เลยพยายามจะหาร้านของหวานเนาะไถไปไถมาเนี่ยก็มาเจอร้านนี้เป็นปอดควายแต่เป็น size mini ครับผมปอดควาย size mini เป็นไงก็คืออ่ะปอดควายคืออะไรปอดควายก็คือขนมถังแตกนี่แหละที่ปกติเนี่ยจะเป็นแบบว่าไส้สังขยาหรือว่าเป็นอ่าไส้ถั่วมะพร้าวอย่างเงี้ยถั่วน้ำตาลก็อันนี้ครับผมจะเป็นปอดควายเป็น size mini ครับผมและแถมร้านที่นี่เนี่ยเป็นปอดควายที่เป็นไส้ที่ไม่ค่อยเหมือนใครครับผม แถมมีตั้ง สิบหก ไส้เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างครับ ไปกันเลย โอเคครับผมก็ได้มาแล้วครับผมกับขนมปอดควายมินิที่สั่งมาเกือบทุกไส้ สิบหก ชิ้น สิบหก ไส้ครับผม เดี๋ยวอันนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ original ที่แบบเห็นกันได้ทั่วไปเนาะโอ้แต่ว่าแป้งกรอบมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ถั่วเนาะ อันแบบกระจึ้งนึง นี่ โอเคนี่ก็จะเป็นไส้ถั่วน้ำตาล ขอกินคำเดียวเลย อืม อันนี้ก็จะเป็นไส้ปกติทั่วไปเนาะแต่ว่าด้วยที่ว่าแป้งน่ะ มันมีขนาดเล็กกว่า มันทำให้ตรงเนี้ยมันดูแบบแน่นๆ แล้วก็ขอบเนี่ยมันจะมีความกรอบอยู่นะ แล้วก็เนี่ย <laughs> เต็มมือหมดเลย ก็เป็นรสชาติแบบปกติเนาะ ที่กินกัน อ่ะ สองคำหมด อืมต่อไปเป็นไส้อืมอันนี้เป็นไส้น่าจะเป็นคัสตาร์ดไม่ก็สังขยาของเขาเนาะ อืมใช่ เป็นคัสตาร์ดสังขยา อันนี้จะไม่ค่อยหวานมาก จะมีความนวลๆไปกับแป้งอ่ะ ถามว่าอร่อยไหม ไม่โดนใจด้วย กินได้ แต่ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่แต่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานนะ ผมว่าถ้าถ้าได้หวานกว่านี้ผมชอบ เฮ้ย อันนี้น่ากิน อันนี้เป็นอ่ารสปลาแห้งมั้งถ้าจะไม่ผิด อืมใช้ได้ว่ะ หอมขึ้นมาเลยอันนี้ผมชอบ มันจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้รสจัดมาก กัดไปก็จะเจอหอมเจียว แล้วก็ปลาแห้งของเขานะ เฮ้ย อันนี้ผมชอบ อร่อยดีด้วยว่ารสชาติมันไม่ได้จัดมากกินได้หลายๆชิ้นเลย อืมกินอีกชิ้นเลย อืม เดี๋ยวขอกินอีกรสนึงเดี๋ยวให้ตากล้องเราได้ชิมบ้าง อันนี้เป็นไส้หมูแดง หมูแดงแบบมินิแล้วดูชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งก็ขนาดแบบฝ่ามือผมอะไม่ถึงด้วย ครึ่งฝ่ามือ เฮ้ย อันนี้อร่อย เครื่องเทศพุ่งเข้ามาเลยแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนซาลาเปาหมูแดงอะมันจะแบบไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น กินง่ายๆรสชาติกลางๆ ไม่ได้รสชาติแบบแดงมาก แต่ว่าเนี้ยผมว่าไอตัวเครื่องเทศมันอะอบอวลในปากดี อร่อยอร่อย อยากกินบ้างยังตากล้อง
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้วมีอะไรอยากกินไหมในนี้
อยากลองกินคิทแคทอันนี้คิทแคทกับข้าวโพดครับ
กินข้าวข้าวโพดได้อะมาลองกินเลย
ผมบอกก่อนว่าคือผมอ่ะไม่คือไม่ไม่ค่อยได้กินขนมถังแตกว่าไอ้ขนมปอดควายสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยชอบกินขนมที่มันแป้งเยอะๆแต่พอมาเจอที่เนี่ยคือแบบแป้งแป้งมันเล็กมากชิ้นชิ้นแบบอืมเหมือนที่พี่เขาบอกก็คือครึ่งฝ่ามืออันนี้เป็นไส้ข้าวโพด ดูไส้เขาแบบไส้เยอะนะครับแล้วก็แป้งบางแป้งบางมากน่าจะฟิน ขอลองชิม ข้าวเยอะ
แล้วพอแบบแป้งมันนิดเดียวอ่ะมันก็เลยเต็มปากเต็มคำได้เนาะ
ใช่ใช่พี่พอแป้งบางอ่ะเรากัดเข้าไปอ่ะไส้มันเน้นๆเลย อืม
มีไหนอีกอยากกินอันนี้อันนี้ไม่คิดแคท
เดี๋ยวผมมาลองฝอยทองแล้วกันไม่แย่นะครับแบบสิบบาทผมว่าค่าอยู่เพราะว่าไส้เขาแน่นมาก ดูไส้ แล้วก็แบบดู layer ของแป้งมันไม่ได้หนามากเลยคืออันที่ผมเคยเคยกินอ่ะแล้วก็แบบแป้งมันหนามากผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ก็เลยชอบแบบแบบนี้คือโอเคเลยครับทั้งวัน
เนี่ยพอกินเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเอาเนี้ยมาตีปิงปอง
ออกกำลังกายใช่ไหมพี่กินแต่ของหวาน <laughs> อืม เยี่ยมมากผมรับบทเหมาถาดนี้นะฮะ สี่ชิ้น
แล้วเรามาทายกันว่ามันเป็นรสอะไรกันบ้างนะครับ
อืมอืมได้เลยอันนี้ อันนี้ ข้างในมันเหมือนเป็นช็อกโกแลต แบบ อันคือคิทแคทครับเพราะว่า กินเข้าไปแล้วคือใช่เลยรสชาติคือคิทแคทเลย
อืม
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะพี่มันเหมือน ช็อกโกแลตใช่ไหม เป็นครีมเป็นครีมใช่เป็นครีม รสคิทแคทอร่อยมาก เข้ากับแป้งเหมือนเหมือนเรากินขนมปังแล้วก็ มีไส้คิทแคทอยู่ข้างใน มีความกรอบของแป้งขอบๆนี้ด้วย ดี
ต่อไป
ต่อไปอันนี้น่าจะเป็น ช็อกโกแลต ไม่รอช้าครับ ช็อกโกแลตก็คือละมุนลิ้นมากนุ่มๆหวานๆ แล้วก็มีความเข้มของช็อกโกแลตอันนี้ก็คือเข้าเข้ามากเข้ามาก ของผมยังเหลือสองชิ้นนะครับก็คือ
สาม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 แถมแถม
สามเลยเหรอโอ้โหมีแถมด้วย คือต้องบอกอะไรว่าที่นี่มีไส้เยอะมากสิบหกไส้นะฮะก็คือทั้งหมดก็คือที่เราสั่งวันนี้สิบหกชิ้นกินประมาณ สองสาม ชิ้นเนี่ยก็คืออยู่ท้องแล้วแต่ถ้าสิบหกชิ้นนี้ก็คือน่าจะอยู่วัดแน่นอนนะฮะอ่ะต่อไปครับมันเหมือนแบบเป็นครีมครีม ผมไม่มั่นใจว่ามันไส้อะไร
ไส้ถั่วแดงปะ
ถั่วแดงเหรอ อ่ะลองดูครับ อืมถั่วแดง ดู ไส้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแบบผมชอบผมชอบก็คือถ้าจะกินขนมปอดควายก็คือต้องมาที่นี่เลยเพราะว่าผมชอบแบบนี้เลยเพราะว่ามันมินิดีแล้วก็
พี่ว่ามันน่าจะเหมาะกับแบบว่าคนที่อยากกินหลายๆรสอ่ะ
ใช่กิน อืมอืมอืมมันมันเลือกได้พี่มันเลือกสรรได้แล้วก็มันพอดีคำไม่เล็ก อืม
ขออนุญาตขออนุญาตย้ายมุมนะฮะ
มือจริง เออขออยากย้ายมุม
เพราะว่าอาจจะมืดหน่อยแต่ว่านั่นแหละฮะข้างนอกมัน
ใช่อากาศดีเกินฮะ
อากาศดีเกิน
ดีที่ยังไม่ตายฮะ
แล้วก็ลมลมพัดด้วย
โอเค ใช่ลมพัดด้วย
ก็เลยมาตรงนี้ดีกว่าอ่ะ
โอเคลุยต่อ
เหลืออีกสองรส
เลยสองเลยสองชิ้น
ของต้อมที่ต้องกิน
อันนี้คือผมไม่มั่นใจว่ามันคือไส้อะไร
ไม่รู้อะ ดูข้างมันมีไส้ไส้เผือกน่าจะไส้เผือก
หรือว่าอาจจะเป็นไส้อั่วก็ได้ครับอันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยใจเย็น
อืมเผือก
อืมโอเคอ่ะเป็นไงบ้างรสเผือก
ก็เผือกโอเคน่าจะเผือกแหละผมว่าละมุนลิ้นนี่ครับไส้นุ่มดีแล้วก็ ไส้เยิ้มๆเลยผมบอกแค่นั้น
ที่นี่ก็ ไส้มันไม่ได้จัดเพราะว่าแป้งด้วยแป้งมันขนาดเล็กด้วยมันก็จะแบบว่าปริมาตรแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันก็น่าจะแบบว่าให้มันพอดีกับไส้ให้มันพอดีกับแป้ง
อืม ใช่มันพอดีมาก
อืม
แล้วก็อิ่มมากเลยครับตอนนี้
แหมพูดอิ่ม ไม่ดูของกูเลย
นี่เลยทั้งหมดหกชิ้นของผมเป็นหนึ่งชิ้นของพี่เหลียงอ่ะอีกห้าชิ้น
ใช่
เลยครับเราร่วมกันรับผิดชอบในเทปนี้นะฮะ
อ่า
ต่อไปครับ
อันนี้น่าจะเป็นปูอัดไข่กุ้งครับ
อืม อันนี้ผม I love เลยแบบ Japanese style ไปครับ อันนี้ดีมากใครที่ชอบปูอัดนะต้องมาลองกินไส้นี้เลยมีไข่กุ้งด้วยโคตรดี feel เหมือนแบบเรากินอันนั้นอะข้าวปั้นอะพี่ที่มันเป็นไส้เนี้ย
อืม
เหมือนกันเลย
อืม
texture เดียวกัน
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินอีกสักสามไส้แล้วกันนี่เอานี้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นไส้กรอกนะ ก็คือจะมีไส้กรอกกับซอสไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะไม่เคยเห็นเลยนะว่ามันจะมีแบบนี้
อืมใช่ใช่แปลกแปลก
นี่ขออนุญาตกัดหนึ่ง อืม อืมมันเป็นไส้กรอกชีสด้วยนะ เหมือนกินอะไรนะ
ใช่ไหม แซนด์วิชไหม feel นั้น
เออเหมือนกินแซนด์วิชแซนด์วิชที่แป้งมันปอดควายต่างจากแซนด์วิชก็คือแบบแซนด์วิชบางทีมันจะมีแบบความความแห้งความอะไรอยู่ขนาดแป้งแต่เดี๋ยวแป้งมันจะมีความชุ่มฉ่ำอยู่นะแล้วก็มีความมีความกรอบๆอยู่เหมือนเวลาเอาแซนด์วิชไป
อืมของอืม ใช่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 
grill อย่างเงี้ยเออเป็นปอดควายไส้กรอกชีส นี่
ข้าวหน้า
อืมอ่ะอีกอันนึงอันนี้เป็นอ่ะน่าจะเป็นผักโขมนะนี่ อืม อืม ผมว่าไส้นี้นะคนไม่ชอบกินผักอ่ะอาจจะไม่ค่อยไหวคนที่พอกินผักได้คนที่ชอบกินผักโขมอ่ะผมว่านี้โอเคเลยผมอยากลองอันนี้ได้ไหมครับไข่กุ้งผักโขม
เฮ้ยเฟี้ยวน่าลองนะ
อืมนี่เนี่ย อันนี้เป็นหมูสับเนาะ
ใช่กินข้าวมาแล้ว
ร้อยห้าสิบบาทครับผม
ลองชิ้นนี้นะ
ค่ารู้จักกัน
อืมมันเป็นหมูผับแล้วก็ ซอสพริก
ห้าสิบห้า
เหมือนกินโตเกียวแต่ว่าแป้งมันนุ่มอันเนี้ย
เออเออใช่ใช่เหมือนโตเกียว
อันนี้เหมือนโตเกียวแล้วก็แป้งนุ่ม
พี่เอาสอง
นี่อืม
เกี่ยว
แล้วเดี๋ยวเรารอไอ้ไส้ที่เราผมสั่งพิเศษไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับ อ่ะมาแล้วครับผมกับไส้สองไส้ที่สั่งไปก็ของน้องต้อมก็คือก็สั่งไปนะเป็นหมูสับกับไส้กรอก feel โตเกียว
ใช่ครับ ใช่ feel โตเกียวเลย
เอ้ยไปกินโตเกียว อ่ะลองเลยร้อนๆนี่ดูดูไส้ดูไส้โอ้โห
ร้อนจริง อืม
ล้นๆเห็นแล้วอยากกินตามเลย
เยอะมาก
เป็นไงร้อนๆ
อือหือ ร้อน
พูดได้คำเดียวเลยครับว่าทอง
ร้อน ทอง
<laughs> ทองแน่นอน เป็นไงบ้างโตเกียวเลยไหม
โตเกียวเลย
เออ
อร่อยอร่อยแต่ผมชอบนะ
อืม
แล้วก็มีมีเขาเหมือนหยอดแม็กกี้ด้วย
อืม
แล้วก็ไส้กรอกเป็นชีสหมูสับ
ใช่
โคตรดีโซลงตัว
แล้วแบบกรอบๆแล้วมีนุ่มๆนะอีกอันหนึ่งที่ผมสั่งไปนะก็จะเป็นอ่าผักโขมแล้วก็เป็นไข่กุ้งผักโขมไข่กุ้งผมว่าอันเนี้ยน่าจะเข้ากันดูไปลองกินดูร้อนๆเลย อืมโคตรดีผมว่าสำหรับใครที่แบบกินผักโขมอย่างเดียวไม่ได้อะกินอันเนี้ยผักโขมกับไข่กุ้งอันเนี้ยโคตรจะอร่อย โคตรเข้ากันเลยแล้วแป้งร้อนๆกำลังนุ่มๆอ่ะ อร่อยเลยนี่อีกครั้ง
ใช่ใช่ใช่
อืม แล้วแบบพอกินร้อนๆอ่ะมันแป้งมันละลายนุ่มบวกกับผักโขมบวกกับไข่กุ้งเนี่ยพอดีเลยอร่อยมากมาเรามาสรุปกัน อ่ะชอบไส้ไหนครับคุณคุณทอมครับ
ผมชอบไส้กรอกหมูสับครับ
ไอ้เมื่อกี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือถ้าใครอยากมาลอง feel โตเกียวแต่ว่าเป็นเป็นแป้งแบบเนี้ย มาสั่งตามผมได้แล้วก็ที่ที่ชอบของทางร้านก็คือมี ไส้ข้าวโพดก็อร่อยครับแล้วก็
คิดแคทเป็นไงบ้างคิดแคท
คิดแคทก็ก็ดีครับคิดแคทดีมากก็เอ้า ส่วนใหญ่ก็ชอบกับทุกไส้เลยแต่ถ้าให้เลือกจริงๆก็อาจจะเป็นไส้เนี้ยอะไรนะ ประวัติครีมไข่กุ้ง
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ใช่
ส่วนพี่อ่ะพี่ก็ดันชอบไอ้ไส้ที่พี่ custom ขึ้นมาเองอ่ะ
ใช่ไหมใช่
ไอ้ไส้ผักผักโขมกับไอ้ไข่กุ้งอ่ะคือร้านนี้มันดีอย่างก็คือสมมติว่าเรากินแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่า combination ไหนที่แบบเราอยากกินเนี่ยเราสั่งเขาได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาจัดให้ได้
ใช่เป็นแบบโอมากาเสะ
โอมากาเสะได้เลย
<laughs>
ซึ่งโอเคอย่างที่พี่พี่กินแบบไอ้ผักโขมตอนแรกพี่กินผักโขมอ่ะโอเคถ้าสมมติคนไม่กินผักโขมอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเขียวไปหน่อยใช่ป่ะแต่พอใส่ไข่กุ้งเข้าไปเมื่อกี้คือแบบ พอดีพอดีเป๊ะอร่อยไงก็มาลองกันได้ครับผมอ่ะทางเข้าทางนี้มันอาจจะเข้ายากหน่อยก็คืออ่าซอยไอ้ตรงข้ามวิทยาลัยพยาบาลเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ขับเข้าซอยมาอ่ะอาจจะเปิดแมปเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้ส่วนใครที่เห็นแล้วอยากกินเมนูไหนหรือว่าใครเคยมากินที่นี่แล้วแล้วชอบเมนูอะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะเป็นเมนูไหนจะเป็นร้านอาหารไหนก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ